นางเอกสาวคนนี้บอกเลยว่ายิ้มเป็นปลื้มเห็นและหายเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือนางเอกสาวอย่างเบลล่าราณีแคมเปนนะคะ หลังจากผลงานละครแสดงไปหลายตัวละครเหลือเกินในเรื่องพรหมลิขิตค่ะ ภาคต่อบุพเพสันนิวาสนะคะ ยิ่งฉายก็ยิ่งปังยิ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ อย่างเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยทำเรตติ้งสถิติใหม่สูงถึง 7.1 กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ คุ้มค่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะหายเหนื่อยเลย ซึ่งเบลล่าเนี่ยก็บอกว่าชื่นใจนะหายเหนื่อยจริงๆ หลังจากที่เห็นเรตติ้งละครเนี่ยสูงขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีแอบหวั่นใจบ้าง เพราะว่าทิ้งช่วงไปนานแล้วกลัวคนจะลืม และมีช่วงหนึ่งที่เชื่อมต่อจากบุพเพมาพรหมลิขิตที่คนบ่นๆว่าเอ้ยมันเริ่มจะ drop ๆไปนะ แต่ตอนนี้เนี่ยปกติแล้ว คนหันมารักพุดตานแล้วก็ดีใจมากเลยสำหรับเรตติ้งในครั้งนี้ ยุคนี้เนี่ยละครอ่ะคือมันเป็นยุคของละครที่พอเรตติ้งมาสูงขนาดนี้ก็ดีใจนะ ที่คนมีการไปดูย้อนหลังเยอะ แล้วก็มีสตรีมมิ่งด้วยดีใจมาก ถ้าหากว่าซอฟต์พาวเวอร์เรื่องพรหมลิขิตเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเรื่องบุพเพสันนิวาสที่มีการแต่งชุดไทยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นความตั้งใจของละครที่สอดแทรกแล้วก็เชิญชวนคนไทยเนี่ยกลับมาสวมชุดไทยไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ที่แน่นอนว่ายอมเล่นหลายตัวละครหลายต่อหลายตัวเนี่ยเรื่องเดียวเขาบอกว่าเรื่องนี้ถ่ายโหดมาก 150 กว่าคิวนะ ตอนนี้ตัดสินใจพักงานละครไปก่อนยาวๆเลย แต่ว่าปีหน้าค่ะ มีโปรเจกต์จ่อรออยู่แล้ว ใครที่ได้ชมก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าโอ้โหเบลล่าเนี่ยเล่นเป็นตัวละครคือมันไม่ได้เหมือนกันหมดนะเขาแบบว่าสวมบทบาทได้ดีมาก หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกมากชอบมาก แล้วก็น่าติดตามมากๆด้วยจริงๆค่ะ